สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาชมฟูโซ่หัวปลาดุกคันนี้นะคะ เครื่อง 6M60 240 แรงม้านะคะ ตัวนี้คัสซีนอกนะคะ มาเป็นหัวลากคัสซีนอก ราคาคันนี้อยู่ที่ราคา 79 นะคะ กระบะคันนี้ยาว3เมตร60นะคะ เสา 75 เซนระแนง2ตัว ตัวนี้เป็นสี ตองค่ะ สีตองไม่ใช่สีมะนาวนะ สีตองอ่อน เล่นลายตัดสี แบบชัดเจนเลยนะคะ แดงเหลือง น้ำเงินเขียว ม่วง เล่นลายหลายสีอยู่ ตัวนี้ใส่เป็นฝาครอบเลสนะคะ ท่อไอเสียเฟส2คันนี้ก็พร้อมออกแล้วนะคะ ลูกค้ามารับวันนี้ วันนี้ออกคู่กันกับคันสีเทานะคะ ออกวันนี้เหมือนกัน ทางอู่ติดตัวนี้ให้เลยนะคะ ทุกคัน สติกเกอร์สะท้อนแสง ตัวนี้เป็นคัสซีนอกนะคะคัสซีนอก ถังน้ำมัน200 ลิตร ลายเสานะคะ ลายเสา ตัวนี้กระบะก็เล่นลายคาดตรงกลางด้วยนะคะ เดี๋ยวพาดูข้างใน เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เบาะดำด้ายแดงนะคะตัวนี้ ใครมองหารุ่นนี้วันนี้มีเข้ามาคันหนึ่งนะคะ หัวปลาดุกแคปเครื่อง 6M60 240 แรงม้า เช้านี้จะมีเข้ามาคันหนึ่งนะคะ รุ่นนี้เลย เป็นหัวลากคัสซีนอกมาเหมือนสเปคคันนี้แหละ ใครต้องการหรือมองหารุ่นนี้ สามารถมาดูตัวได้นะคะ วันนี้น่าจะ8 โมง 9 โมงน่าจะลงเสร็จ ถ้าใครอยากดูตัวรุ่นนี้มีเข้ามาใหม่นะคะ วันนี้ มาดูตัวได้เลยที่อู่ ฟูโซ่หัวปลาดุกนะคะ ตัวนี้ หัวแคป หรือจะเป็นเมกาแคป เครื่อง JO7E ก็เข้ามาคันหนึ่งเหมือนกันนะคะเข้ามาคู่กันวันนี้เข้ามาอยู่2คัน อ๋อวันนี้มีเข้ามา4คันนะคะ เพราะว่า รถคันหนึ่งเข็นมาได้2คันนะคะ2คันก็เอามาได้4คันนะคะ คันละ2คัน คือบรรทุกมานะคะ บรรทุกมาไม่ได้ขับมา เป็นหัวลากคัสซีทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าขึ้นรถมา ทั้งหมด4คันนะคะ JO7E มีมา3วันนี้ มีเข้ามา3ฟูโซ่หัวปลาดุกเครื่อง 6M60 มีเข้ามาคันหนึ่ง ถ้าใครสนใจมาดูตัวได้นะคะ วันนี้สายๆหน่อยน่าจะลงเสร็จ รถเข้าใหม่4คันนะคันวันนี้ รถเข้าใหม่ว่าก็อยากจะรีวิวให้ลูกค้าชมอยู่นะคะ แต่ว่าติด เพราะว่าวันนี้มีรถออก2คันก็น่าจะไม่ได้รีวิวคันที่ลงใหม่ให้ดู ถ้าใครอยากดูตัวจริงก็มาดูได้ที่อู่นะคะ วันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ